สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ กับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียครับ วันนี้มาด้วยข่าวที่สดชื่นสดใสสำหรับแฟนๆของเจโชครับ รอได้เลยหลังจากมีการประกาศตารางทัวร์ของเจโชกับเจโช Carnival World Tour นะฮะที่ไปมาแล้วหลายประเทศนี่คือตำนานอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียออสเตรเลียฮ่องกงเป็นศิลปินผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียคนหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าศิลปินเอเชียคนแรกที่แอดชื่นชอบคือเจโชฮะเวลาฝนตกทีไรนะฮะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนึกภาพแล้วเพลงขึ้นมาในหัวเลย我送你离开千里之外你是否还在 <laughs> โอ้สมัยก่อนเรียนนะฮะก็เข้าไปถามครูภาษาจีนรู้จักเพลงนี้ไหมรู้จักกันหมดแอดก็เลยอยากรายงานเกี่ยวกับการมา World Tour ที่ประเทศไทยนะฮะซึ่งตามรายงานข่าวนะฮะงานจะมีขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคม 2566 นะฮะในปีนี้นี่เองถือว่าเป็นวันที่รอคอยของแฟนๆเจโชทั้งยุคเก่าหรือยุคใหม่ที่เพิ่งมาฟังอัลบั้มใหม่ๆของเจโชซึ่งในอัลบั้มใหม่ของเขาเนี่ยก็ได้รับยอดขายอย่างท่วมท้นถล่มทลายเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าจะมาได้ง่ายๆฮะแต่ละครั้งแต่ละหนคือถ้าย้อนกลับไปการมาไทยก่อนหน้านี้ในปี 2003 ร่วม 20 ปีฮะซึ่งเขาก็จะขนเอาเพลงดังๆของเขาฮะอย่าง Love Confession ครับคำสารภาพรักหรือ One Cry ที่เป็นอีกเพลงที่สร้างสถิติปล่อย 1 วันมียอดดาวน์โหลดใน QQ Music 4,500,000 ครั้งนะครับเป็นมูลค่าเงิน 7,500 ล้านบาทไทยเพลงนี้ดังมากนะครับหลายต่อหลายเพลงนะเส้นทางที่ไร้เธออย่างเงี้ยฮะแปลเป็นไทยนะแต่แอดเนี่ยจะชอบเจโชในแนวผสมผสานเพลงโบราณนะแต่ทำนองยังเป็นแบบในยุคนั้นก็จะเป็นร่วมสมัยนะแต่ว่ามีดนตรีจีนเข้าไปถ้าไปฟังแปลไทยเนี่ยยิ่งกว่าบทกวีอย่างเพลงที่แปลเป็นไทยว่าเครื่องลายคามเนี่ยสุดยอดมากคือแบบว่าทุกอักขระนะแอดชอบฟังเวอร์ชันไทยทุกอักขระทุกมุมมองที่เขาได้เล่าออกมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าเป็นแบบว่าความเป็นศิลปินในตัวตนของเขาออกมาจริงๆนะแล้วก็ภาพยนตร์ได้หลายเรื่องที่ได้แสดงออกมาก็สนุกอย่างที่ทุกคนรู้จักกันอย่างดิฟติ้งซิ่งสายฟ้านะเรื่องนี้ก็โด่งดังก็เตรียมมือของท่านกดบัตรไว้ให้ดีครับยังไม่ได้ระบุออกมาว่าจะให้จับจองกันในวันไหนแต่เชื่อว่าผู้คนเข้าไปอย่างล้นหลามแน่นอนไม่ใช่คนไทยฮะที่จีนนี่แหละจะตามไปคือเขาคลั่งมากคอนเสิร์ตใน 2 ปีก่อนที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าสภาวะตอนนั้นฮ่องกงเขามีการประท้วงกันแล้วก็มีโควิดนะคอนเสิร์ตต้องเลื่อนออกไปแต่แฟนๆแบบไม่ยอมคืนตั๋วนะรอโชว์ของเจโชอีกครั้งที่นั่นแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วบรรยากาศคึกคักมากนะฮะเพราะฉะนั้นร่วมไปให้กำลังใจตำนานอย่างเจโชฮะในคอนเสิร์ต World Tour ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับแอดก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ